ตอนนี้ผมอยู่กับ Leapmotor บี สิบ รถไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับ ราคาค่าตัว หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท จนถึง เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท หลายคนน่าจะอยากทราบนะครับว่าตอนกลางคืนเนี่ยลูกเล่นของ
บาท ไฟหน้าไฟท้ายไฟภายในเนี่ยลูกเล่นเขามีอะไรบ้างปะเราไปลุยกัน นี่ ใช้การ์ดนะเนี่ย
รถไฟฟ้ามอเตอร์เดี่ยวขับหลังรุ่นนี้นะครับมีตัวเลือกทั้งแบต ห้าสิบหกจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง แล้วก็แบต หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงชาร์จไฟเต็มเนี่ยวิ่งไกลสูงสุด ห้าร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ อันนี้คือตัวกลางและตัวท็อปที่เห็นเลยนะครับ
อย่างที่นะ
ไฟหน้าไฟท้ายตอนสตาร์ทรถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านบนคือไฟ Daytime Running Light ตรงกลางคือไฟหน้า และก็ด้านล่างคือไฟตัดหมอกหน้าสีขาว ส่วนไฟท้ายตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็น
ขาว
แอล อี ดี บาร์ยาวแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นการกระพริบแบบนี้ผมคิดว่าไฟเลี้ยวก็สว่างดีนะครับแม้พื้นที่การแสดงผลจะไม่ได้ใหญ่มากไฟฉุกเฉินจะกระพริบแทนที่ตำแหน่งของไฟ
ส่วนตัวของผม ไฟเลี้ยว
Daytime Running Light ตำแหน่งตอนหน้าแบบนี้ลูกเล่นภายในถ้าเป็นตัวท็อปตัวแพงสุดนะครับ
ส่วนนี้เลย
เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยก็จะมาพร้อมไฟ Ambient Light บริเวณกรอบของช่องแอร์แบบนี้ เอาจริงๆมันก็สวยงามดีนะ
นี้
มันอาจจะไม่ได้ว้าวแบบโอ้โหเต็มคันรถขนาดนั้น แต่ก็มีมาให้แต่มีเฉพาะตัวท็อปจุดที่ต้องชื่นชมเลยคือทุกเกรดเนี่ยจะได้จอกลางขนาด
แต่
สิบสี่จุดหก นิ้วความชัด สองจุดห้า เค แบบนี้เลย
นี่คือทั้งหมดของ Leapmotor บี สิบ ตอนกลางคืนนะครับ ก็มีทั้งข้อดีข้อสังเกตที่อยากเล่าให้ฟัง แล้วก็ลูกเล่นเนี่ยก็มีเพียงพอ แต่ก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ